เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่สามช่วงสายตรงจากสภา สายตรงจากสภาวันนี้จะไปคุยเรื่องของตามหาหวย ยี่สิบสี่ ล้าน ลาจะโอละพ่อซ้ำรอยหวย สามสิบ ล้านนะครับ เรื่องนี้หลายท่านอาจจะได้ติดตามข่าวนะครับมาบ้างแล้วกรณีที่นะครับในส่วนของ ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับคุณพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งไป นะครับร้องขอความช่วยเหลือกับท่านทนายรณรงค์แก้วเพชรให้ช่วยติดตามหาหวย ที่หายไปซึ่งเธอเข้าใจว่ามันน่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งรวมแล้วเนี่ยก็จะมีนะครับรายได้นะครับหรือว่ารางวัลเนี่ยมูลค่า ยี่สิบสี่ ล้าน เอาละครับไปคุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรกันครับสวัสดีครับทนายรณรงค์ครับ
สวัสดีครับผมรณรงค์แก้วเพชรครับ
ครับผมต้องถามแบบนี้และผมคิดว่าหลายคนสงสัยอยากจะถามแต่อาจจะไม่ได้ถามโดยตรงกับทนายรณรงค์ทำไมถึง รับในการดำเนินการเรื่องนี้เพราะหลายคนก็ตั้งคำถามแบบที่ผมตั้งประเด็นเนี่ยแหละเอ๊ะมันจะโอละพ่อเหมือนสามสิบล้านหรือเปล่าแล้วทำไมทนายรณรงค์จึงรับช่วยติดตามเรื่องนี้ครับปมประเด็นที่ที่รับเนี่ยมองยังไงฮะ
เวลามีคนมาติดต่อขอความช่วยเหลือนะเราก็จะช่วยให้เบื้องต้นนี้พอเราดูข้อเท็จจริงแล้วปรากฏว่า
ครับ
มันมีพยานบุคคลยืนยันว่าป้ามนเนี่ยนะฮะคนที่ที่บอกว่าลอตเตอรี่ยี่สิบสี่ล้านหายเนี่ย
อืม ประมวลครับ
เขายืนยันว่าป้ามนเนี่ยเขียนชื่อไว้ทั้งสี่ใบแล้วก็จำเลขทั้งหกหลักได้
อืม
การจำได้นั้นน่ะจำได้ตั้งแต่ก่อนหวยจะออกอีก
ครับ อืมครับ ครับก็เลยคิดว่ามันมันมีมันมีพยานหรือมันมีหลักฐานพอที่จะสืบค้นหรือติดตามได้
ในในเคสอื่นๆเนี่ยนะถ้าเห็นอยู่คนเดียวจำได้อยู่คนเดียวเนี่ยมันก็คง
ครับ
เป็นการหวยมโนนะแต่อันนี้มันมี
อืม
ประจักษ์พยานพยานบุคคลที่อยู่ใกล้ๆกันนะเขายืนยันเรื่องนี้ได้อ่าถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามันก็อาจจะมีมูล ก็เลยให้ทางตำรวจบางพลีเนี่ยนะเขาก็ดำเนินการต่อแน่นอนว่าคำถามที่คุณสุปันถามเป็นคำถามที่ผู้กำกับบางพลีก็ถามผมที่ผมไปเมื่อวานเหมือนกัน
อ่าครับ เอาละครับ
ตอนที่แบบเชิญคุณป้ามนเนี่ยออกไปนอกห้องผู้กำกับก่อนเพื่อที่จะได้สอบถามกับพยานปากนี้เนี่ยที่เป็นพี่สาวเนี่ย
ครับ อ่า
เขาก็บอกอืม คุณทนายฟังจากทางสื่อผมก็ไม่เชื่อว่าหวยมีจริงนะ
อืมครับ
อันนี้คือคุยหลังจากที่ป้าออกไปนอกห้องผู้กำกับแล้วนะ
<chuckles> อา ครับ
อ่าแต่ทีนี้พอในในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ต่อสายหาพี่สาวของป้ามน เพราะว่าผู้กำกับบอกว่าจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยทางลูกของป้ามนเองก็บอกว่าป้าแม่กันนี่สติไม่สมประกอบแล้วเราไม่สติไม่สมประกอบผู้กำกับอย่าไปเชื่ออะไรมากเลยทีนี้พอต่อสายหาพี่สาวที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ย
ครับ อืม
พี่สาวก็บอกตอนที่มันหล่นเนี่ยเอาตอนที่วันที่มันซื้อเนี่ยวันที่ป้ามนซื้อเนี่ยเขาเห็นชัดเลยว่าป้ามนเนี่ยสลักหลังแต่ว่าเลขอะไรเขาไม่รู้เพราะป้ามนเนี่ยเป็นคนสูงวัยที่มีนิสัยชอบจดบันทึกการใช้จ่าย
ครับ ครับ อืม โอ้ครับ
พอเขาซื้อลอตเตอรี่อ่ามีคือจะมีสมุดบันทึกของเขาเนี่ยว่าเวลาเขาแม่บ้านอะเนาะเวลาไปจ่ายตลาดก็จะบันทึกไว้กุยช่ายสับปะรดอะไรต้องซื้ออะไรบ้างอ่าลอตเตอรี่สี่ร้อยบาทเขาก็เขียนเอาไว้ผู้กำกับก็นั่งดูเออมีการบันทึกไว้นี่หว่าแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่มาใบแอสคู่ละสองร้อยเออคู่ละสองร้อยถ้วนด้วยไม่ใช่คู่ละสองร้อยยี่สิบ
ครับ อา อา ครับ อืม ครับ
คู่ละสองร้อยถ้วน แล้วก็
อืม
ตอนที่ทำบัญชีเนี่ยคือแต่ละวันเขากลับมาจากข้างนอกเขาจะมานั่งจดว่าเขาซื้ออะไรบ้างแต่ตอนที่เขาจดเขาก็จะสลักหลังไปด้วยเลยมันก็เลยเป็นที่มาว่าป้าเนี่ยเขาสลักหลังทุกใบ
ครับ อืม อืมครับอา
แล้วนิสัยการสลักหลังเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่งมาเริ่มทำงวดที่ที่หาย มี
ครับ
พฤติกรรมทำมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
อืม ก็สามารถตรวจสอบได้
ใช่ใช่คือคือบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยเขายืนยันว่าเป็นเช่นนั้นทีนี้พอท่านผู้กำกับก็ถามอีกต่อนะถามว่า
ครับ
แล้วเเห็นป้ามนเนี่ย ทำก่อน บอกมาตั้งแต่ตลาดด้วยกันตลาดสดที่ในในบางพลีตลาดในพื้นที่บางพลีวันที่สิบห้าก็เดินไปด้วยกันก็เห็นว่าลอตเตอรี่หล่นเพราะหล่นเพราะว่าเจอถึงไม่รู้ว่าหล่น
อาครับ อืม
แล้วในวันนั้นเองเนี่ยทางตลาดก็มีการประกาศหาเจ้าของลอตเตอรี่แล้วก็บังเอิญว่ามีคนทำหล่นอยู่สองคนพอดี
ครับ อืม
สำคัญกว่านั้นก็คือในวันที่หล่นเนี่ยป้ามนเนี่ยสามารถบอกเลขหกหลักกับคนที่ทำหล่นได้
โอ้ ครับ
เพราะว่าเลขตัวนั้นเนี่ยมันมาจากป้ามนเนี่ยจะซื้อตาม เอ่อของ รัชกาลที่เก้านะเขาตามเลขมาตลอดแล้วก็เลขที่เขาตามต่อก็คือเลขที่เขาเผาศพโลงญาติของ
ครับ อ๋อครับ อืม
ญาติเขาที่เพิ่งเสีย เลขมันพอดีกันแล้วเขาก็จำได้ไม่เหตุผลง่ายๆเพราะไม่งั้นเนี่ยเพราะไม่งั้นเนี่ยตอนที่ไป
อืม ครับ อืม
รับลอตเตอรี่คืนเนี่ยป้าคงไม่สามารถบอกตัวเลขหกหลักเพื่อถามเขาได้ว่ามันตรงหรือมันไม่ตรงได้
อ๋อ ครับ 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 คราวนี้
แล้วพอแล้วพอเขาทราบว่าลอตเตอรี่ออกมารางวัลงวดนั้นเนี่ยเขาก็ โทรบอกพี่สาวเขาพี่สาวเขาก็รับรู้มาตลอดว่าเออลอตเตอรี่มันมันมันถูกแต่มันไม่มี
อืม
ตัวหวย ไป
ครับ ครับ
ด้วยความที่ว่าเขาก็ไม่ได้เก่งเรื่องโซเชียลมีเดียเขาก็ไม่รู้ต้องทำยังไง
อืม ครับ
เขาก็พยายามจะไปหาด้วยตัวของเขาเองตามภาษาสาวสูงวัยก็ไปไปหาแล้วก็
อืม อาครับผม อา
หามาตลอดนะหามาตลอดแล้วก็หาไม่เจอ
อา อืม ครับฮะ ทนายรณรงค์ครับตอนนี้กระบวนการในการติดตามหานี่เบื้องต้นเริ่มตอนนี้การดำเนินการติดตามไปถึงไหนแล้วครับเห็นบอกว่าไปที่กองสลากด้วย
นี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะว่าเออชาวบ้านอย่างเราเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความแล้วเนี่ยเราแค่ไปขอถามว่ามีคนมาขึ้นหวยครบหรือยัง ก็ตอบไม่ได้ไม่สามารถให้ข้อมูลได้
อืม
หรือถามว่าลอตเตอรี่ที่มาเนี่ย
ครับ
มันมีลายเซ็นของดิฉันไหม ก็ไม่สามารถตอบได้
อืม โอ้
ยังไม่ได้ไปถามข้อมูลอื่นเลยนะเอาแค่เนี่ย ดูได้ไหมว่าว่าเป็นใครก็ก็ไม่สามารถดูได้ไม่สามารถเช็คได้สุดท้ายเนี่ยกองสลากที่
ครับ
ไปในเมื่อวันจันทร์ก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย
ครับอ่า
ก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย
อันนี้ ครับอันนี้ผมถามในแง่กฎหมายต้องใช้คำสั่งศาลไหมครับทนายฮะ ในการขอให้ทางกองสลากเปิดเผยข้อมูลตัวนี้
อย่างต่อมานะครับ ด้วยความที่ว่าเราทำคดีลอตเตอรี่มาหลายจังหวัดหลายพื้นที่เนี่ย เวลาที่เราจะไปเอาข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นสำเนา
อืม
การมาขึ้นรางวัลเนี่ยจะต้องอย่างใดอย่างหนึ่งคือหนึ่ง หมายเรียกพยานเอกสารจากตำรวจ อันนี้ต้องอันเนี้ยสามารถเรียกได้แน่ๆแต่ว่าผู้กำกับจะต้องไปอาจจะต้องไปเองเพราะว่า
ครับ
จะมีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่กับอย่างที่สองก็คือหมายศาลเวลาที่เป็นคดีความกันทางกองสลากก็จะส่งหลักฐานมาให้โดยใบที่ส่งมาให้เนี่ยไม่ใช่ใบถ่ายเอกสารนะคุณสุปัน
อ่า อืม ฮะครับ
เป็นเป็นใบเหมือนกับสแกนมาแบบชัดมากอะ
อืม
สแกนมาจนแบบเราอ่านดูเนี่ยดูเผินๆเนี่ยเหมือนต้นฉบับเลย
ครับ
แต่มันจะเขียนเอาไว้เลยนะด้วยความที่ว่า คนปกติเนี่ยเขาจะไปถึงเขาไม่ได้เขียนเนี่ยเขาก็จะไปสลักหลังก่อนที่จะเอาเงินเข้าก่อนที่จะเอาไปโชว์ที่กองสลากเพราะงั้นทั้งหมดเนี่ยถ้าสมมุติว่าแปดสิบใบมีมาขึ้นแล้วเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยท้ายลอตเตอรี่เนี่ยก็ต้องมีชื่อทุกใบ
ครับ อืม
จะเป็นชื่อใครไม่รู้
อืม ครับ
ตำรวจเองก็ยังหัวหมุนกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับเพราะว่าก็ถามเหมือนที่คนดูทางบ้านคนผู้ฟังทางบ้านสงสัยว่าหายทั้งสองเดือนทำไมเพิ่งมาแจ้ง
อืมครับ
เราก็บอกว่าป้าก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงเพราะว่าเราไม่มีลอตเตอรี่พูดไปใครก็ไม่เชื่อก็เลยพยายามหาด้วยตัวเองมาตลอด
อืมอืมอืม
ทางตำรวจเขาก็บอกว่านี่ถ้าป้ามาตั้งแต่วันแรกๆนะเขาจะไปดูวงจรปิดได้เพราะว่าป้ามีการเดินเข้าเดินออกร้านสะดวกซื้ออยู่ถ้าเข้าไปปุ๊บยังไงกล้องก็ต้องจับได้เพราะป้าเนี่ยถือลอตเตอรี่ในมือด้วย
ครับ
มันก็จะเห็นชัดตอนนี้นะครับตำรวจเอ่อทางท่านผู้กำกับพอฟังเรื่องจากที่ป้าเล่านะผมก็นั่งฟังไปด้วยนี่แหละป้าเล่าผู้กำกับถามป้าเล่าผู้กำกับถาม
ฮะ
จนสุดท้ายเนี่ยไปถามพยานที่เป็นพี่สาวก็เชื่อว่าเรื่องนี้มีมูลอยู่
อืม อืมครับ
ถึงได้สั่งให้ พนักงานสอบสวนเนี่ยรับเป็นคดี
โอ้ครับนะ
ตอนนี้เนี่ยก็เลยสอบปากคำเป็นพยานแล้วแล้วก็พาป้ามนเนี่ยไปชี้จุดต่างๆว่าซื้อลอตเตอรี่ตรงไหน ซื้อทำหล่นที่ไหนคนที่เอามาขายมีลักษณะแบบไหนก็จะได้ข้อสันนิษฐานมาเบื้องต้น
ครับ อืม อ่าครับ ถ้ามองในลักษณะนี้ทนายรณรงค์ครับก็คือว่าเสมือนว่าตอนนี้กระบวนการในการที่จะสืบค้น นะครับในเบื้องต้นว่าลอตเตอรี่ ของป้ามนที่หายเนี่ยมันถูกรางวัลจริงไหมและมัน อ อยู่ในกระบวนการในการขึ้นรางวัลอย่างไรเพราะว่ามันสองเดือนมาแล้วเนี่ยถ้าไปขึ้นรางวัลที่กองสลากเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของ ตัวสลากอยู่ซึ่งถ้าเป็นแบบที่ป้ามนว่ามันก็จะต้องมีการสลักหลังชื่อป้ามนไว้อันนี้เป็นแค่กระบวนการในการสืบค้นในเบื้องต้นเท่านั้นเอง
ใช่มันเป็นกรณีของการที่ไปแจ้งความว่าทรัพย์สินสูญหายถ้าเราไปแจ้งว่าคนนั้นคนนี้ลักทรัพย์หรือรับของโจรหรือว่ายักยอกเราไปอันนี้ไม่ได้อันนั้นจะโดนฟ้องกลับแต่ถ้าไปแจ้งว่าทรัพย์สินสูญหายแล้วเราก็มีหลักฐานได้เชื่อได้ว่ามันหายจริงอันนี้ไม่ได้แจ้งความเท็จแต่ที่หลายๆคนบอกป้ามนติดคุกป้ามนติดคุก
อืม ครับ อืม
ยังเร็วไป
อ่าครับ ฮะ
คือมันมีพยานมันมีเอกสารที่บันทึกอยู่ มันเชื่อได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นทีนี้ก็ต้องมารอดูซิว่าที่กองสลากเนี่ยมันจะมีชื่อที่สลักหลังเป็นชื่อป้ามนหรือมีการขีดแก้เขียนยังไงบ้างไหมผมเคยเจอนะคุณสุปันไอ้ที่เป็นลอตเตอรี่ทิพย์แบบเนี้ย
ครับ อ่า
พอมาถึงศาลปุ๊บเฮ้ย
ครับ
ชุดที่เขาบอกเนี่ยตัวเลขชุดที่เขาบอกเนี่ยดันมีการแก้ข้อมูลไว้ในในสลักหลังในการสลักหลัง
อืม โอ้
เพราะงั้นเนี่ยนะมันมันจะเห็นได้เลยนะตัวที่ทางกองสลากส่งมาเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีจริงไม่มีจริงก็ต้องรอให้กระบวนการของเจ้าหน้าที่เป็นคนดำเนินการเพราะเราเนี่ยเป็นเอกชนเนี่ยเราไม่สามารถดำเนินการได้เว้นแต่ว่าเราจะไปฟ้องศาลแต่จะไปฟ้องใครล่ะ
ครับ อ่า ครับ
ไม่มีคู่กรณี
อ่า ครับ ทนายรณรงค์ครับถ้าเราจะมองในเบื้องต้นนะครับ ว่างวด นะครับที่ลอตเตอรี่ของป้ามนหายเนี่ยมีคนขึ้นรางวัลที่หนึ่งไปหรือยังตรงนี้เองกองสลากก็ยังตอบเราไม่ได้หรอครับที่ไปพบเนี่ยฮะ
เขาบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่ให้ไม่ได้ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่สามารถให้ได้
อืม
มันมันน่าจะมันน่าจะสามารถให้ได้นะว่า มาขึ้นครบหรือยังไม่ครบหรือว่ามีลายเซ็นของผู้ที่มามาลองหรือเปล่าเพื่อให้มันไวขึ้นในการตรวจสอบเพราะว่า
ครับ อ่า
กองสลากเนี่ยเขามีการถ่าย สำเนา ชุดที่ถูกรางวัลไว้อยู่แล้วยังไงก็มีถ่ายอยู่แล้วมันสามารถเช็คได้ไม่ยากแต่เข้าใจในมุมหนึ่งว่า
ครับ อ่าครับ อ่า
ในใบที่ถ่ายมันจะมีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ก็คือมีมีชื่อจังหวัด
อ่า
ใครที่มารับเงินไปเขาอาจจะต้องการปกปิดตรงส่วนนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแม้แต่การถามว่ามาขึ้นครบหรือไม่ครบผมว่ามันก็ไม่น่าจะกระทบจิตใครนะ
ครับ อ่า อืม
อ๋อและที่อันหนึ่งที่คนถามเยอะคุณสุปัน
มันก็ ครับ
ไอ้สลักหลังอ่ะคนก็ไปถามเยอะว่าสลักหลังแล้วเนี่ย ทำไมยังขึ้นเงินได้ถ้าสมมุติว่ามันมี เอ่อของถ้าสมมุติว่าป้ามนเนี่ยเขา สลักหลังไว้แล้วคนอื่นเนี่ยถือไปขึ้นกองสลากกองสลากเขาก็ตอบชัดเจนว่าใครจะสลักหลังยังไงก็ไม่เกี่ยวเขาให้คนที่ถือมาเท่านั้น
อ่า อ่า อ่าเหมือนกับกรณีหวยสามสิบล้าน ทนายที่ที่หลายคนบอกว่าหายไปแล้วแล้วคนที่ไปเจอเนี่ยนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิทธิ์ของเขาและในการไปขึ้นเพราะว่ากองสลากเนี่ยจะจ่ายเงินรางวัลให้กับคนที่ถือกองสลากที่คนที่ถือสลากมาขึ้น
ใช่มันเคยมีคดีฟ้องกันถึงศาลฎีกาเลยเรื่องจ่ายเงินรางวัลให้กับผู้ถือสลากเนี่ยถึงตอนหลังเนี่ย
อ่า ครับ
เป็นที่รู้กันเลยเพราะมันคือคำพิพากษาศาลที่บอกว่า สัญญาเกี่ยวกับของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่มีผลผูกพันต้องจ่ายให้กับคนที่ถือสลากมาถ้าไม่ได้ถือสลากมาเขาไม่จ่ายให้สมมุตินะผมไปลงประจำวันผมมีตัวจริงผมไปถ่ายแล้วก็ถ่ายสำเนาประจำวันลงประจำวันด้วยแล้วสลากผมหายผมเอาประจำวันไปขอขึ้นเงินกองสลากเขาไม่ให้นะครับ
อืม อ่า ครับ อ่า อืม อ่าครับ เออเพราะไม่มีสลากตัวจริงไปนะครับ
เออเพราะไม่มีสลากตัวจริง
แล้วคราวนี้จังหวะ ครับ จังหวะก้าวต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงฮะทนายรณรงค์ครับ
ก็ต้องรอทางชุดสืบสวนบางพลีเนี่ยนะเข้าคลี่คลายคดีเพราะว่าแนวทางที่ท่านผู้กำกับแจ้งไว้ก็คือแนวทางหนึ่งก็คือหาดูซิว่าคนที่ขายให้ป้าเนี่ยคือคือใครเพราะว่าเป็นจักรยานเป็นพ่อแม่ค้าเร่ด้วยปั่นจักรยานมาขาย
อ่า อ๋อจะเช็คต้นขั้ว
ไม่ใช่แผงประจำถ้าแผงประจำเนี่ยรู้ไปนานแล้ว
ครับ อืมนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอ ต้องรอ
ใช่ต้องรอผลแล้วเมื่อวานนี้ก็จะมีวิวาทะของป้ามนกับกับสื่ออยู่หน่อยนึงนะเขาบอกว่าโอ้ยสื่อไม่ต้องมาล้อมบ้านได้ไหมลูกสาวเข้าบ้านไม่ได้เลย
อ่า อ่า ครับ
หรือว่าโดยเฉพาะว่าเนี่ยจะไปสัมภาษณ์หลานอายุแปดขวบป้ามนเนี่ยให้สัมภาษณ์สื่อว่า
ฮะ
หลานแปดหลานแปดขวบเนี่ยไปลบ ภาพที่ป้ามนถ่ายลอตเตอรี่ไว้ออก อันจะไปถามหลานแปดขวบว่าลบจริงไหมลบจริงไหมอันนี้มันสร้าง สร้างความกดดันให้กับทางลูกๆป้ามนอยู่เหมือนกันแต่ก็บอกอู้เครียดเหมือนกันเรื่องนี้ก็เลยบอกว่าถ้านักข่าวแบบอะไรนะให้มาที่แกคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวนะ
อ่าผมผมชอบนะอาจารย์ที่กรณีเพื่อนร่วมวิชาชีพผมไปสัมภาษณ์เด็กแปดขวบแล้วก็มันเป็นเรื่องใหญ่นี่จริงแค่ไปสัมภาษณ์ เด็กขนาดนี้ถ้าผู้ปกครองเขาไม่อนุญาตนี่ก็เข้าข่ายละเมิดแล้วนะ ทนาย
ไม่อนุญาตไม่อนุญาตหรอกแต่การบอกจะขอไปสัมภาษณ์เนี่ยมันก็ทำให้ผู้ปกครองค่อนข้างเครียด
อืม อ่าโอ้นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ก็เดี๋ยวทางสภาวิชาชีพก็ว่ากันต่อคราวนี้ถ้าจะฝากความคิดเห็นไปยังคนที่ซื้อลอตเตอรี่นะครับในทุกๆงวดเนี่ย หลายคนก็บอกว่าเซ็นสลักหลังก็ก็พอจะแสดงสถานะยืนยันได้อย่างนู้นอย่างนี้แต่ฟังจากที่ทนายรณรงค์พูดแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาอ่ารองรับเนี่ยก็คือว่า ทำยังไงเพราะว่ายังไงมันมันก็ถ้าหายไปคนที่ถือสลากไปขึ้นก็คือถือสลากตัวจริงไปขึ้นก็จะได้เงินอยู่ดีเพราะฉะนั้น มันมันจะยังไงหรือตอบกันแบบง่ายๆกับปั้นทุบดินก็คือต้องเก็บรักษาให้ดี
คือกองสลากเนี่ยใช้คำง่ายๆว่าลอยตัวกับปัญหาทุกอย่างคุณจะแย่งหวยอะไรกันกองสลากไม่เกี่ยวกองสลากมีหน้าที่ว่าใครถือมากองสลากจ่ายให้
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยคนที่บอกว่าหวยฉันหายฉันโดนขโมยหวยฉันตกหรือว่าคนนั้นยักยอกคนนี้ลักทรัพย์คนนั้นลักของโจรคุณก็ต้องไปฟ้องร้องกันเอาอีกคดีหนึ่งแล้วเอาคำสั่งศาลเนี่ยไปบังคับกับคู่กรณีเอาแต่กองสลากลอยตัวครับทุกอย่าง
ครับ ฮะ ครับ
คุณสุปันมีหลายๆคดีนะที่ลอตเตอรี่มีอยู่จริงแล้วคนที่ได้ไปก็ไม่ยอมแบ่งทั้งที่ตัวเองผิดสัญญา
อืม หมายถึงว่าซื้อคู่กันเนี่ยใช่ไหมครับทนายครับ
ใช่ใช่คือที่มีปัญหาส่วนมากจะเป็นการซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ ถ้าไม่ถูกรางวัลไม่มีปัญหาแต่พอถูกรางวัลแล้วหาเหตุผลไม่ยอมจ่ายอันนี้มี
อืม
เจอบ่อย
ครับ
เจอบ่อย
ฮะ ครับ โอ้นะฮะเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณทนายรณรงค์ครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ทำให้เราเข้าใจเงื่อนไข ของการซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เรื่องของปัญหาอุปสรรคถ้าเผื่อว่าลอตเตอรี่หายรวมไปจนถึงความรับผิดชอบต่อสินค้าของตัวเองอย่างกองสลากด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณทนายรณรงค์ครับขอบพระคุณครับ
ครับดีครับ
ครับ ก็ทำให้เราทราบได้ว่านะครับเรื่องนี้มันมีมูล เพราะก่อนที่ จะเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถาม นะครับว่าเอ๊ะลอตเตอรี่มีอยู่จริงหรือเปล่าทนายรณรงค์ก็เล่าให้ฟังแล้วว่าในส่วนของตำรวจเองที่สน.บางพลีก็ ใช้คำพูดเดียวกันว่าไม่เชื่อว่ามันจะมีอยู่จริงแต่พอสืบ นะครับสืบสวนสอบสวนพยานบุคคล นะครับแล้วก็พยานแวดล้อมแล้วก็มันมีเขามีมูลก็เลยรับเป็นคดีแล้วก็ติดตามสอบ แล้วก็ไปถึง ในส่วนของกองสลากก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนอย่างที่ทนายรณรงค์ท่านเล่านะครับแล้วก็ที่ ผมค่อนข้างตกใจก็คือว่าสื่อจะไปสัมภาษณ์เด็กอายุแปดขวบซึ่งเป็นหลานของป้ามน คนที่แจ้งความว่าลอตเตอรี่หายโอ้ นะครับยังไงก็ ระมัดระวังแล้วกันในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนบางครั้ง นะครับมันก็กลายเป็นเรื่องของการที่ นะครับละเมิด เรื่องของ คนที่ นะครับยัง เป็นผู้เยาว์อยู่นะครับว่าด้วยละเมิดสิทธิ์แล้วก็ถ้าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันก็คงไม่สามารถที่จะมายืนยันข้อเท็จจริงหรือมีผลทางกฎหมายได้อันนี้ก็ฝากเพื่อนร่วมวิชาชีพสื่อไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้เสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสหมดเวลาแล้วผมสุปันรักเชื้อและทีมงานลาแฟนๆรายการกันไปก่อนสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand